วันนี้เราก็มาที่ CentralRama3 อีกแล้ว
มีจัดงานนกอีกแล้วเนาะ
สแกนนี้เลย
ค่ะ อ่า
สแกนได้เลย
ในไหนได้ได้ใบอะไรมาบ้างคะ เราลงทะเบียนใช่ไหม นี่คูปองส่วนลดมูลค่าหนึ่งร้อยบาท โอเค มีปีกให้ด้วยค่ะน้องเฟย์เป็นนกแล้วค่ะ อันนี้อยู่ชั้นอะไรคะ ชั้นหนึ่ง นะครับ อยู่ชั้นหนึ่งครับ โซนชั้นหนึ่งก็จะมีกิจกรรม ให้เด็กๆมาดูนก
กิจกรรมบ่อยมากเลยนะคะที่ชั้นตรงที่ตรงนี้ล่ะ
CentralRama3 ใช่ไหมคะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ดูบรรยากาศด้านในกัน ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานมีอะไรบ้าง
ดูที่ดวงตาของน้องเหมือนทาอายแชโดว์แบบหมดตลับแล้วค่ะหมดตลับไปแล้วค่ะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะสีสดจริงๆโอ้ยสวยมากๆหนูมาดูใกล้ๆเลยค่ะคุณพี่นี่น้องนกทูแพงนะคะสายพันธุ์สวยงามนี่เลยค่ะดูตาคุณแม่คะอายแชโดว์หมดหมดกระปุกแล้วค่ะคุณแม่โอ้โหมีเอียงเอียง
มีหนูด้วย อันนี้ก็มีกรง ให้อาหารนก
อูอ้าปากโชว์ด้วยนี่น่ารักมากเลยนะคะเผื่อว่าใครไม่เคยเจอนกทูแพงมาก่อนเลยนะคะก็สามารถที่จะมาเจอในงานได้เลยทุกคนขางานของเราไม่ได้มีนะคะหมูอยู่ตรงนู้นนะคะน้องหมูจิ๋วอูดอูดอูดอยู่ตรงนู้นนะคะน้องกระต่ายอยู่ด้านนี้เลยค่ะทุกคนน้องกระต่ายนะคะ
ใช่ อ่าลองพาเพื่อนๆชมในงานก่อนมีกิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้ ตอนนี้หลับแล้ว หิวแน่เลยมอง
แล้วก็มีน้องหนูจีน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 ด้วยนะคะโอ้โห น่ารักทุกตัวนะคะทุกคนน้องหมูจิ๋วของเรานะคะเป็นน้องหมูจิ๋ว
ค่ะ
Potbelly จากประเทศเวียดนามนะคะเขายังเด็กอยู่นะคะก็เลยรับประทานนมก่อน
อ่าลองดู ลองดูตัวต่อไปซิมีอะไรอีก
หลายคนบอกว่าพี่ติ๊กหนูอยากจะป้อนอาหารน้องหมูว่าลำอยู่ไหนอะลำลำหยกกั้วอยู่ไหนไม่มีนะคะจะลำให้ดูนะคะแต่หลายคนไม่อยากไม่น่าจะอยากดูใครจะให้
พาเพื่อนชมในงานก่อนมีอะไรบ้าง มีนกฮูกด้วย
หมูก็เป็นนมนะคะเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะคะสามารถ
โอ๊ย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  เอาเฟรมเต้นแล้ว
นมให้น้องหมูได้เลยนะ
เฟรมเต้นกับเขาเร็วใส่
ขวดละยี่สิบนั่นเองอ่ะ
มีนกจิ๋วด้วย
ใครอยากป้อนนมน้องหมูเชิญเลยนะคะน้องน่ารักมากๆทีเดียวนะคะเป็นน้องหมูจิ๋ว
ไปเลยลองไปดู
Potbelly ประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะน้องหมูจิ๋ว Potbelly จากประเทศเวียดนามนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวที่เลี้ยงในบ้านได้เลยนะคะเหมือนกับน้องแมวน้องหมาแบบนี้เลยนะคะถ้าคุณอยากจะเลี้ยงน้องสาวปีก
โอ้ยฟลามิงโก้ยักษ์ด้วยเหรอ ฮะ ฮะ มาติดใจตัวนั้นแล้ว
นอกเหนือจากน้องหมาน้องแมว
มาติดใจตัวนั้นละ
นะคะสามารถ
อ๋อใส่หัวใส่หัวใส่หัว
เลี้ยงน้องหมูจิ๋ว Potbelly ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาว่าสะอาดสะอ้านนะคะตัวเป็นสีชมพูชอบเล่นน้ำนะคะชอบให้เราเกาพุงนะคะเขาอยู่ได้ทุกพื้นที่ทุกสภาพอากาศ
นี่พันธุ์อะไรคะ
นะกินง่ายอยู่ง่ายดูว่าน่าเลี้ยงจริงเชียวนะคะ
นก
นี่มันแต่มีตัวหนึ่งที่เป็นติดใจมาก
เขาเป็นหมูจิ๋วก็จริงนะคะแต่ว่าเขาว่าจะตัวโตกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะแต่ว่าจะไม่สูงไปกว่านี้เขาจะสูงประมาณสิบห้าเซนด้วยกันน่ารักมากเลยนะถ้า
สีสวยมากเลยอ๋อบินโชว์บินโชว์ อ่า บินโชว์ บินโชว์
หมูจิ๋ว Potbelly จากประเทศเวียดนามนะคะก็ไปตรง โซนด้านหลังได้เลยนะคะอ่ะ
นี่หัวแดงที่หัวเหลือง
อ่า
มีน้องกระต่ายด้วยนะคะใครชอบกระต่ายบ้างคะเรามีกระต่ายตรงโซนด้านหลังเลยนะคะทุกคนสามารถไปมอบแครอทให้น้องได้เลยนะคะน้องกระต่ายในงานของเราจะเป็นน้องกระต่ายสายพันธุ์แฟนซีนะคะซึ่งกระต่ายนะคะคุณสังเกตง่ายๆหูจะมีสองอย่างกระต่ายจะมีแค่หู
ตัวเสียงใส
นี่เหมือนลูกลูกเจี๊ยบเลย
ตั้ง เท่านั้นเองนะคะ
เขาบอกว่าเป็นนักร้องเสียงใสนะ
สีเหลือง
คีรีบูน
ให้ดีว่าหูตั้งหรือหูตกนะคะถ้าเป็นกระต่ายพันธุ์หูตั้งจะเป็นกระต่าย
เป็นนักร้องเสียงใสนะ น่ารักมากเลยป้าเพนชอบอ่ะ
เหมือนลูกเจี๊ยบเลย ไป ลองเดินไปโน้นมีอะไรอีก
ข้างบนข้างบน
โอ้ยมีถ้ำนกคูกด้วย นี่ ถ่ายรูปฟลามิงโก้ด้วย เขาหลับเหรอ
นกฮูกที่นี่เยอะ หลายตัวไม่เหี่ยวแน่เลย
เขาหลับ
นี่นี่นี่
ที่เพนบอกป้าว่า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยักษ์
เห็นนี่แฮร์รี่พอตเตอร์วะเนี่ย
วัดวัดนี่
ใส่ถ่านตรงไหนเนี่ย
ไซบีเรีย
นี่
มองไม่เห็น
มันจ้องหนูว่าแม่
มองไม่เห็นตอนเช้าก็มองไม่เห็นไม่เห็นตอนคืน
สวัสดีครับ
ป้าอย่า
ตามเสียง
เขาบอกห้ามเอามือไปใกล้ๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าอย่าเอามือไปใกล้มันป้าอย่า
สวัสดีครับ
ป้าอย่า อย่าเอามือไปใกล้มัน
ใส่ถ่านแน่เลยเนี่ยหันซ้ายหันขวาใช่ไหม
สวัสดีครับ
ใส่ถ่านเหรอ เออใส่ถ่านใช่ไหม
<laughs> ไม่สนใจเลย
ใส่ถ่านใช่ไหม ใส่ถ่านใช่ไหม
อ่าไปดูในนี้ดิในนี้นกอะไร
นี่ป้ามันอยู่ด้านล่างป้ามันอยู่ด้านล่าง
มันหนาวอะสิใช่ไหม
ดูดิมันอยู่ด้านป้ามันกินอาหารอยู่
อืม
หงหยกเหรอ
อืม
อ๋อ
กินอาหารอยู่แล้วเนี่ย
พิราบ
อันนี้นกอะไรลูก พิราบ
อันนี้ไม่บินเหรอนกอันนี้ชอบ
เอาแล้วนกอีกพันหนึ่งอ่ะพันหน้าหายไปไหนอ่ะ
พิราบเหมือนกันไงมันสายพันธุ์พิราบ
พันนี้หายไป
เออคล้ายกัน
ตัวนั้นอาจจะไม่มีมีแต่เนี่ยมีแต่ตัว
อ่า อ่าแล้วตัวนี้อ่ะ
ตาติน
ไอตัวนี้ตัวยักษ์สุดเนี่ย
โว้ ชอบนะ
โอ้ยนกทำรัง ไป ดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีอะไร
เหี่ยวป้าเหี่ยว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 ป้าอย่าอย่า
เหี่ยวอะไร
อย่าป้าเหี่ยว
นะคะทุกคนค่ะ ใคร
เกี้ยวเกี้ยว
ฟรีไปรับ
เฟรมมองเป็นเนี่ย
นะคะ
สวัสดีครับ
ได้ทุกวันนะคะเลิกเรียนก็มาหากันได้เลิกงานก็มาหากันได้
ป้าตาเขาดุอยาวมือไปใกล้
ได้เลยนะ เพราะว่าเราเปิดแบบเนี้ยแจกแบบเนี้ยทุกๆวันเลยทีเดียวค่ะ งานของเราหาง่ายมากๆเลยนะคะ งานของเราจัดอยู่ตรงโถงลิฟต์แก้วชั้นหนึ่งนะ
นี่ก็หงส์หยกแฟนซี
ถ้าคุณมองมาที่โถงลิฟต์แก้ว คุณก็จะเจอกับงานของเราเลยนะคะ มาที่นี่คุณจะได้เจอน้องนกมากมาย ตรงกลางก็จะเป็นน้องนกสายพันธุ์เล็กที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะ นกคู่ก็มี นกเดี่ยวก็มานะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องนกของเราทุกๆตัวนะคะ
กรงเดียว
แต่ละตัวนะคะเขา
อืม
สองสายพันธุ์เลยป้าดู
ว่าเชื่องแล้วนะคะ ไม่ทำอันตรายเด็กๆและทุกคนแน่นอนแต่เราขอสองอย่างเท่านั้นเองในโซนที่คุณถ่ายรูปกับน้องนกนะคะหนึ่งก็คืองดใช้แฟลชในการถ่ายรูปน้องสัตว์นะคะ
มี เปิดกับ นกแก้วลิปเปิดชนิดมี
และสองก็คืองดการสัมผัสตัวน้องสัตว์ทุกตัวนะคะ
ขอบตากับนกแก้วลิปเปิดชนิดไม่มี
เพราะว่าไม่งั้นน่ะน้องเขาจะไม่สบายนะคะ
อืมอันนี้มีขอบตาใช่ไหม
เนื่องจากว่าคนมางานอันนี้แหมอารมณ์ดีนะคะแซวสาว
เออตัวไหนเอียงเอียงคอ สีฟ้า
สำหรับนะคะใครที่แบบอยากแตะน้องจริงๆนะคะ ขอเปลี่ยนในการถ่ายรูปเนาะถ่ายไปเลยใกล้ๆขนาดไหนก็ได้นะคะทุกคน
อ่า ไปดูจุดอื่นอีกสิลูก
แล้วทุกคนนะคะก็สามารถที่จะแบบถ่ายรูปใกล้ชิดได้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าขอสองอย่างเท่านั้นเองหนึ่งก็คืองดใช้แฟลชในการถ่ายรูปน้องสัตว์นะคะ
แม่ฝนลงไป เออฝนลงแมงล่าให้แม่ฝนผูกให้
และสองก็คืองดสัมผัสตัวน้องสัตว์ทุกตัว เพราะว่าไม่งั้นน่ะน้องเขาจะไม่จะบ่ายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ติ๊กเองก็มาแนะนำน้องนกกันต่อเนื่องเลยนะคะ เรามาดูตรงกลางกันบ้างดีกว่านะคะ สีสันจัดจ้านโดนใจ
อันนี้นกอะไร
เป็นนกนะคะหลากหลายสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะ
หงส์หยกเรนโบว์
เมื่อสมัยก่อนไม่มีนะคะเมื่อสมัยก่อนไม่มี
หงส์หยกไหนดูป้ายหน่อย
เพราะว่าปกติแล้ว นกตัวหนึ่งจะมีแค่ตัวละสี
หงส์หยก เรนโบว์ค่ะ
ดำก็ดำขาวก็ขาวเขียวก็เขียวแบบนี้นะคะเพราะว่าเขายังเป็นแบบ
นกหงส์หยกเรนโบว์
original อยู่ แต่ว่าตอนนี้
แล้วก็มี
นักพัฒนานกจากทุกๆเชื้อชาติเขาได้พัฒนานกขึ้นมาได้แบบปังมากๆเขาก็เลยทำออกมานกบาง
หงส์หยก ซากุระ หงส์หยกซากุระค่ะหุ้ยป้าดูขนเขาสิ
ทำไมยุ่งเหยิงขนาดนั้นอ่ะ
ตัวเป็นทรงผมบิดว่าว
เออมันจิกกันหรือเปล่าเนี่ย
นี่โยกใหญ่เลย นกบางตัวนะคะ ก็มีปีกเหมือนดอกซากุระ นกบางตัวนะคะ สีก็เหมือนแบบ
นกไดมอนด์ฟินไดมอนด์ฟินค่ะ
ขนมสายไหมเป็นสีพาสเทลน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะพี่ติ๊กก็มาเริ่มตัวแรกกันเลยนะจ๊ะคนดี เราก็มาค่อยๆไปกันทีละตัวขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ
อุ้ยเขากำลังกินอาหารเลยค่ะป้าดูสิ
เราค่อยๆไปกันนะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะคะ
หืม
กำลังกินอาหารเลย
เพราะว่านกมีเยอะมากๆ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะค่อยๆแนะนำกันไปนะคะอ่ะ
เขากำลังกินอาหารเลย
มาเริ่มที่ตัวแรกตัวเนี้ยนะ
กิริบูลฝั่งโน้นไงกิริบูลอ่ะ
คือต้นแบบของการ์ตูนทวิตตี้ใครเคยดูการ์ตูนทวิตตี้ไอ้เจ้านกตัวเหลืองๆที่ร้องเพลงเพราะบ้างคะ
แม่ นกสีเรนโบว์สีเหลือง
เขามีตัวตนนะคะทุกคน
ป้านี่เขากำลังกินอาหารเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่านักการ์ตูนวาดเขาแล้วเนรมิตเขาขึ้นมาเขามีตัวตนนะคะ กับการ์ตูนทวิตตี้สีเหลืองนะคะนี่
นี น่ารัก
ตัวจริงเสียงจริงเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ไอ้นกนกอะไร
นกทวิตตี้ในการ์ตูนก็คือตัวนี้เลยกับนกคีรีบูนสีเหลืองนั่นเองนี่คือต้นแบบของการทำการ์ตูนนั่นเองนะ
อันนี้พัน
เขาเอาสี่กรงนี้มารวมในอันเดียวกันว่า
คะ ตัวนี้เขาเป็นตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วคนนิยมเลี้ยงเขาเยอะมากๆเพราะว่าสีเขาสวยมากๆ แล้วเขาก็ร้องเพลงเพราะไม่ได้ร้องเป็นคำพูดนะคะ
เนี่ยเต็มถ้วยเลย
แต่เสียงเขาคือแบบ
ตัวเ
สุดปังอลังเวอร์นะคะ เหมือนแบบประกวดรายการระฆังทองอะไรแบบนี้ก็เลยทีเดียวเชียวนะคะนกคีรีบูนสีเหลืองก็คือต้นแบบของการ์ตูนค่ะทวิตตี้นะคะ
เต็มถ้วยแล้วเฟรม
ที่เด็กๆรู้จักค่ะ ตัวต่อมาถ้าคุณเจอเขานี่เขามีผ้าคาดตาสีดำด้วยนะคะ ทุกคนสังเกตดวงตาน้องนะคะ ปังมาก มีผ้าคาดตาสีดำเหมือนโจรสลัดแจ็คสเปโร่โอ้โหตายละมาเอง แล้วปีกของเขาอ่ะไม่ธรรมดานะคะ นักพัฒนานกนะคะ ได้ทำปีกของเขามาได้อย่างสวยงามนี่มีผ้าคาดตาดูเท่มากๆดูเท่มากๆทีเดียวเชียวนะคะอ่ะตัวต่อมาเท่ไป
นี่นกอะไรอ่ะ
ลาคอส
แล้วมาเจอน้องซากุระกันบ้างดีกว่านะคะซากุระยังไงอะพี่ติ๊กปีกของน้องด้านหลังบานออกมาเป็นดอกซากุระค่ะทุกคน
ไอ้
อันนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกนี่คือน้องนกหงส์หยกซากุระนะคะ
ที่ เป็นแบบบานออก
ปีกของน้องด้านหลังจะบานออกมาเป็นดอกซากุระสีน่ารักมาก
ไข่อยู่หรือเปล่า
เออ
สีน่ารักมาก แล้วหุ่นศีรษะของน้อง
นอน
ฟักไข่อยู่แน่เลยกกไข่อะค่ะเพื่อนๆ
นะคะเป็นทรงผมแบบ สไตล์บีเกิลไม่รู้จะแนะนำตรงไหนก่อน น่ารักทุกตรงเลยนะคะอ่ะไปไหนแล้วลูกนี่ปีกด้านหลังของน้องนะคะ
อ่าลองเดินไปฝั่งนู้นบ้างลูก
จะบานออกมาเป็นดอกซากุระน่ารักมากๆนี่
ค่ะหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ
ฝั่งนู้น
คือน้องนกหงส์หยกซากุระนั่นเองนะคะตัวต่อมาค่ะ
หลับปุ๋ย
สารพัดสีเลย ปกติแล้ว นกตัวหนึ่งมีสีเดียวอ่ะตอนนี้จบเรื่องนั้นไป นี่คือสีเรนโบว์ค่ะเอาทุกสีมาอยู่ที่นู่นแต่ว่าน่ารักจริงเชียวนะคะ
ป้าขา เข้าไปสัมผัสนกตัวจิ๋วกันดี
จับอย่าจับ
ดูหน้าน้องนะคะ สีเหลืองๆ หน้าน้องเป็นสีเหลืองๆ แต่ที่ตัวของน้องเนี่ยเป็นสีที่ละมุนนีตรงปีกมากๆ เราสามารถสร้างสรรค์นะคะน้องนกให้มีหลายๆสีในตัวเดียวกันได้แล้วนะ น่ารักจริงเชียวนะคะสำหรับน้องนกหงส์หยกเรนโบว์นั่นเองนะคะอ่ะตัวต่อมานะคะนั่นคือน้องนกคีรีบูนกลอสเตอร์
โยกใจ ชอบโยก
ทุกคนคะน้องนกคีรีบูนถ้าคุณจบว่าเขาคือคีรีบูนของนกเท่านั้นนะคะเพราะว่าน้องนกเดี๋ยวจะน้องจะท้องเสียนั่นเองใครที่ได้รับฟรีแล้วนะคะ
ฝั่งโน้นก็มีนะครับ
ก็เอาไปทานเองได้เลยอร่อยอร่อยนะคะ ไม่ต้องแบ่งน้องนกนะจ๊ะเพราะว่าน้องนกเนี่ยจะทานได้เฉพาะอาหารนะคะของน้องเท่านั้นเอง
อันนี้
นกตัวที่ไม่ต้องป้อนนะคะ
อันนี้อะไรนะอันนี้ชื่ออะไรนะ
น้องนกฮูกไม่ต้องป้อนนะคะ
กระตั้ว
น้องนกเหยี่ยวไม่ต้องป้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพี่เลี้ยงมาป้อนแน่ๆอ่าน่ารักจังเลยนะคะ
เนี่ยมาดูป้าย
ทุกคนขาตอนนี้ใครยังไม่ได้กินป๊อปคอร์นฟรี ไปรับป๊อปคอร์นฟรีที่ตู้ป๊อปคอร์นกันได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
งานสวนนกมหัศจรรย์ของเรามีแจกป๊อปคอร์นฟรีให้ทุกคนเลยนะคะพร้อมกับแจกปีกนกอีกคนละหนึ่งปีกนะคะนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอามาใส่ถ่ายรูปกันเลยค่ะ ไปที่ตู้ป๊อปคอร์นได้เลยนะคะ ไปที่ตู้ป๊อปคอร์นสแกน คิว อาร์ Code โหลดแอปพลิเคชัน Central Life X ได้เลยนะคะ แล้วคุณจะได้ฟรีทุกอย่างตรงนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นป๊อปคอร์นฟรีหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็มีปีกนกฟรีหนึ่งอัน รวมไปจนถึงมีส่วนลดของร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในศูนย์การค้าฝากมาแจกเยอะแยะมากมาย
ยังลูกมันอยู่แน่เลยนะ
รีบไปเลือกก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวของออกคนที่คุณอยากได้จะหมดไป
ใช่ไหม ดูขนมันยังเป็นลายๆอยู่เลยอ่ะ
ลูกเขาตัวใหญ่ขนาดนี้
นะคะ และอีกสักครู่หนึ่งถ้าใครมีใบเสร็จ
เอาพันในนี่ไง
ห้าร้อย
เนี่ย
บาทเป็นต้นไป เดี๋ยวรอทางพี่ติ๊กพี่เย็นกันได้เลยนะคะ
กระตั้ว
รอบนี้ปิดก่อน แต่ถ้าใครมีใบเสร็จ ห้าร้อย บาทโหไม่น่าจะเกินแน่นอน ถ้าใครมีใบเสร็จ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไป เดี๋ยวรอบ ห้าโมงเย็นนะคะพี่ติ๊กจะมาเปิดกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีในรอบสุดท้ายกันอีกหนึ่งรอบ
อันนี้อะไรอ่ะ
ทุกคนอย่าทิ้งใบเสร็จนะคะ ไปกินข้าว ไปซื้อของร้านไหนก็
สวัสดีครับ
เอาใบเสร็จนะคะ ห้าร้อย บาทขึ้นไป มานั่งทำที่ติดตู้เย็นรูปน้องนกฟรีกันได้เลยนะคะ
โอ้
และถ้าบอกว่าพี่ติ๊กหนูยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่เป็นไร
นกทูแคน
เหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เขาปิดอยู่นะคะ
นกทูแคน
ให้คุณไปกินข้าวกินอะไรกันก่อนได้เลย แล้วก็เอาใบเสร็จมานะคะ
นนก
มีใบเสร็จห้าร้อยเดี๋ยวทำที่ติดตู้เย็นฟรีได้เลยนะคะแต่ว่าต้องรอห้าโมงเย็นนะคะ
เนี่ยโวยวายแล้วโวยวายแล้ว
เริ่มอนุญาตปิดก่อน เปิดรอบละชั่วโมงเดียวเท่านั้นลูกค้าห้ามทิ้งใบเสร็จนะคะ
ไปคุยด้วยไงเมื่อกี้
ระหว่างงานของเราจนถึงวันที่แปด เพราะว่าใบเสร็จ
แสดงว่าชอบคุยกับผู้หญิง
ได้ที่อยู่ในศูนย์การค้าเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองสามารถ
อันนี้เงือกแน่เลยไม่ใช่เหมือนนกเงือกเลย
อ่า
แลกกันที่ติดตู้เย็นได้คนละหนึ่งตัวนะคะ
ของปลอมมะเนี่ย
อันนี้ให้ทุกคนทำเองนะ ไม่ใช่ว่า อ๋อ อ้าวพี่ติ๊กหนูเลือกอันไหนได้ไม่ใช่นะคะ
อ่ะมีอะไรอีกไป
ตัวอย่างได้ แต่ว่าทุกคนต้องระบายเองนะคะ
อันนี้มันหมู
นี่มีให้อาหาร
หาได้เป็นชิ้นเดียวในโลกและอีกหนึ่งอย่างคุณควรจะต้องเป็นสมาชิกของบัตรวัน
หมูกระต่าย เจ้าประจำ
ตาย
การ์ดนะคะซึ่งไอ้เจ้าบัตรวันการ์ดทุกคนเป็นกันอยู่แล้ว เวลาจะซื้อของในเซ็นทรัลนะคะเขาจะถามว่ามีไหมมีเป็นสมาชิกบัตรวันการ์ด
ให้อาหารยี่สิบบาทสามชุด
นะ
ห้าสิบ
ตอนนี้นะคะถ้ายังไม่มีลงทะเบียนอย่าตกใจนะคะเขาแค่เขาแค่อยากจะทักทายเขาอยากจะคุยแต่เขาพูดคนอื่นไม่ได้เขาก็เลยอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะเพราะเขาอยากจะคุยกับเราแต่ว่าเขาพูดคนอื่นไม่ได้ก็สามารถทำเสียงออกมานกเสียงดังแสดงว่าแข็งแรงดีนะคะถ้าน้องไม่ร้องแสดงว่าไม่ใช่แล้วห้าโมงเย็น
โอเค อ๋อ เอากกไฟกันใหญ่เลย
จะเปิดกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีนะคะในรอบสุดท้ายของคนที่เป็น
นี่ที่มาโซนแพ้หมวกจนขาดกันไป
อ่า
สมาชิกของบัตรวันการ์ดและมีนะคะใบเสร็จตั้งแต่ห้าร้อยบาทเป็นต้นไปร้านไหนก็ได้ร้านไหนก็ได้ซื้ออะไรก็ได้
<laughs> ออกมาด้านนอกแล้วครับก็จะมี แจกป๊อปคอร์นด้านหน้าด้วยทางเข้า นี่น้องเฟรมมารอป๊อปคอร์นกันอยู่ใช่ไหมคะ อืม
ต่อแถวพี่เขาเนี่ย
ไปแล้วได้มาแล้วครับ ไปกิจกรรมต่อไปอะไรดี อ่าไปชมกัน นะครับ กินไหม
แน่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 จะขโมยวิ่งแล้ว
จับช้อนแน่นๆ มันไม่กินแล้วมาให้ตัวอื่น ให้ตัวนี้ให้ตัวแดงเลย
นี่มันกัดไปนิดเดียวเอง
นะให้ตัวตัวเขียว
จับดีๆนะเดี๋ยวมันขโมยช้อนนะเข้าไปใกล้ๆสิลูก เนี่ยมันจะเอาช้อนแล้ว
ได้เอามา
เอาเอาจับให้ป้าจับให้ป้าจับ
ฟ้าดีๆนะอย่าให้มันขโมยนะ
ป้าจับให้แน่นเออตัวเองยื่นไกลๆอ่ะ
มันกินไม่ถึงให้ตัวแดงไหม แต่ตัวแดงหน้าอย่างโหดเลยนะป้า
ไม่กิน ไม่กิน
เอาไหมครับ
กินก็ได้
ผู้หญิงผู้หญิงป้าผู้อยู่นี่ตัวนี้เพศผู้ตัวนู้นเพศเมียค่ะ ตัวนี้เพศผู้ นะครับ เที่ยวอยู่แล้วครับ
เอียงคอมองด้วย
เที่ยวอยู่แล้วครับ
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะป้อนป้อนไหมลูกเขาเชื่องอยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
ป้อนแบบป้าอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ให้แม่ฝนป้อน
ไม่มีมือแล้ว
แต่ป้าตื่นนั้นให้
สวัสดีครับ
นี่ตัวแดงติดใจแล้วมา ตัวแดงติดใจแล้วครับ
ไม่ได้กินไงเขานิ่งมานานไม่มีใครให้กิน
อืม
นะคะขาติดขาติด ก็อย่าไปงดไปอย่าไปงด มาตรงนี้ขามันติด ให้ไปงดตรงนี้
อืมไอตัวเขียวมั้งตัวเขียวหมดยัง ตัวเขียวหมดแล้วมั้ง
ถ่ายรูปกับนกอ่ะ อย่างนี้ดูหันมา
โน่นนะ ตัวข้างหลังป่ะเกตัวข้างหลัง
ไอ้เกียวมันกินนานจัง
อืมมันแข็งมั้ง
กินหรือเคี้ยวเล่นเนี่ยฮะ กินนี่มันผงผง
อืม
อ้าวหมดแล้วนี่
มันเคี้ยวให้แตกก่อนนะ
เออหมดแล้วนี่ ร้องให้ร้องให้ร้องให้เอาร้องให้ ร้องให้ไง มันกระเด็นจากปาก
เออเขียวเออเขียวเขียวเดินเดินเดินใหญ่เลยตัวเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ผมมั่ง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 เออจะบินแล้วจะบินแล้ว เขากินได้ใช้ลิ้นไง ขยับกันใหญ่ขยับกันใหญ่ ไอ้ตัวแดงมั่งตัวแดงมั่งตัวแดงเดินโยกมาแล้วขาเขาตึงแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยตัวเขียวตัวเขียว
หมดแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
อ่าฮะ
หมดแล้ว
เอาไปเข้ากรงเล็ก ไปเข้ากรงเล็ก
เดี๋ยวค่อยจะกลับมาซื้อให้ใหม่
อ่ะ ใส่นี่เลย นั่นแหละถืองั้นแหละให้มันเกาะ อะไรถือทั้งช้อนให้มันเกาะเอาแม่ถือถ้วย อือฮึ อือฮึ เข้ามาโดนลุมแล้วครับเข้ามาโดนลุมแล้วครับ
หาช้อนอีกแล้วเที่ยงแล้ว
ยังไม่ทันไรเลย
หายไปเลย
นี่สองตัวนี้รอครับ
แต่มีแต่เพื่อนน่ะ ไปก่อน
เอามาไม้มันเกาะมือเลยมันเกาะมือเลย เปิดฝามันเกาะมือเลย ให้ตัวอื่นมั้งเดี๋ยวให้ตัวอื่นมั้ง
หนูกลับไปก่อนเถอะ
ปล่อยมันเลยปล่อยมันลูกมันอยากอยู่ก็ปล่อยมัน
มันหมดแล้วค่ะ
นอนนอนรู้ออกมามี โอ้ยตัวน้ำโวยวายครับ ลุมมาม้ากันใหญ่เลย
หมดแล้วหนูหนู หนูน่ารักนะ มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
กินคู่เลยค่ะกินคู่โอ้กินคู่
โอ้โห หนูกินอะไรของพวกหนูอะลูก มันกินอะไรของ
โดนลุมเอ้ยตอนนี้ขออะไรคะ ตอนนี้บอกขอออกกล้องหน่อยค่ะ เกาะมือเกาะมือ
กลับไหม กลับไหม
เกาะมือป่ะ มาแล้ว
จ๋า
มาแล้วเอาไม้ตัวแล้ว ไม้ตัว
เต็มอยู่ใน
ไปแล้วกลับบ้านเลย
โดนหลอก
<laughs>
โดนหลอก
เขาตัดเล็บแล้วไม่เจ็บเลย อยู่บนหัวม้าแล้ว อืมเชื่อง ไหนโชว์เพื่อนหน่อย
นี่ กินไหมลูกมันเป็นเศษแล้วอะหนู
โดนหลอก
มันเป็นเศษอะไร
เขากินได้เศษเลย
มาเหรอ
เหลือไม่ถ้วยก็โดนหลอก
มาทำอะไรนะฮะ
ตอนนี้กรอบป่ะ
แพ้ไฟเฟรมแล้วแพ้ไฟแพ้ไฟเฟรม แพ้ไฟแพ้แผลเฟรมมาดิเนี่ยเห็นเป็นติดเนี่ย
อืม
แพ้ใหญ่เลย
มันเห็นเป็นเม็ดเม็ดป่ะที่แขนอะ
ตัวนี้ขึ้น
ตัวนี้ชอบแพ้เนี่ยไหน
อื
ตอนนี้ชอบแยะ
ไหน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  แพ้หาอะไรเนี่ย
เอออย่ายุ่งเขากำลังถอนขนอยู่
แพ้หาอะไร
เออกำลังถอนขนอยู่อะไรเหรอโอ้ยวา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 ย
แพ้ทำไมแพ้อะไร
<laughs>
แพ้อะไร
มาไหม
เขาเหมือน
อันนี้ก็แทะอีก
มันเหมือนถอนขนน่ะ กัดไรขนเงียบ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 
ไม่มี โดนหลอกไม่มีโดนหลอกไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
ป้าต้องการเพิ่ม
จักรจี้
อยากได้เพิ่มอ่ะ มันหมดแล้ว
โอ้ดูดูดูเขาแท้กันใหญ่เลยเพื่อน ใส่ว่าเนื้อปลาจะหวาน
หาอะไรเนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้นี่มันกินเศษนะ
หาอะไร หาอะไรหาอะไร
เอาขึ้นหัวปลาแล้วตัวนี้ เอามาถ่ายถ่ายหน่อยเร็วขึ้นหัวปลาแล้ว
กลับกล้อง
หนูต้องการ
เกาะหัวเกาะหัวปลาแล้วกำลังสงสัยอยู่ กำลังสงสัยกล้องกำลังมองตัวเองน้องเฟรมดูดิ นะครับ กำลังงงกำลังงงตัวเองอยู่
มามันกินเศษอันนี้เหรอ
เฮ้ยดูว่าทำรังมันหัวปลาแล้ว ทำอะไรครับ
ป้าย่อตัวลงมาหน่อยได้ไหม ย่อตัวลงมาหน่อย
ดูแคะหัวปลากันใหญ่เลยนี่
ป้าย่อตัวลงมาหน่อยหนูจะจับ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไอ้ตูดหมึก
เขากินเศษเพื่อนๆเขากินเศษ
แคะมือปลากันใหญ่เลย
แพ้เนื้อละเริ่มแพ้
มาทำไม
เอ้ย
เนื้อละ
มาทำไม
ดูน้องเฟรม
การอะไร
เลียอะไรเนี่ย
น้องเฟรมเป็นกิ่งเลย
ต้องการอะไรมันไม่มีอะไรเลย
ดูไซส์ใหญ่เลยไซส์
แล้วเลียอะไรน่ะ
ไซส์ใหญ่เลย
เลียอะไร เลียอะไร
ป้ามันมาจากก่อนป้าแล้วมันก็มานี่
เขาไซส์ใหญ่เลยอ่ะ
เอาลิ้นเอาลิ้นเลียด้วยนะเอาลิ้นเลีย
หวาน เออหวานอะไรขนาดนั้น
หวานหรือเค็ม
เออหรือหาความเค็ม
มานี่แท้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 
ป้านี่คือมันจะเอาช้อน
เออสองตัวนี้แย่งกันใหญ่ เจ้าของก็เรียกแล้ว <laughs> โอ้มาเกาะกล้องแล้วครับ
ป้าระวังมันอุจจาระนะ
สวัสดีครับ
ต้องการเพิ่มแล้วตอนนี้
นี่ตอนนี้เชื่อง เกาะหัวแม่ฝนแล้ว ให้เขาดูตัวเอง
สวัสดี สวัสดีค่ะลูก
ไม่ใครต้องการกอดน้อง มันกินเศษจริงๆนะ
เขาใช้ลิ้นเลียไง
โดนลุมกันแล้วครับ
แล้วมันมัน
โอ้แท้หู
เลียอะไรน่ะ นะแม่
ไปละ
โดนปลดทรัพย์อยู่อ้อจุ๊บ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  อ้าวโวยวายโวยวายโวยวายเออโวยวาย
จับหางจับหาง
โวยวายโวยวายเอ้ยโวยวาย
จับหาง ไปละ
เอ้ยโวยวายอะไร
ไปยัง
อยากได้พ่อ
อ่า เป็นยังไงมั่งคะเป็นไงมั่งคลิปนี้
โอ้ยแพ้นู่นแพ้พลาสติกเป็นรอยเลยนี่
ดีมากวันนี้เรา เรามาอยู่ที่ไหนกันนี่ กำลังไฟกันเลยเพื่อนๆ
คุณ คุณ
เอ้ยใครแอบถ่าย
มีไซส์เป็นลิงเลยเนี่ยไซ่
อา
ส์แพะ หากินกันใหญ่
อ่าตอนนี้อยากออกกล้องมั้งครับ ขนฟูเลยสงสัยจะหนาว เป็นไงเป็นไงมั่งแนะนำเพื่อนๆมากันไหมลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน CentralRama สามใช่ไหมคะ มีงานถึงกี่วันเนี่ย ฮะลูก
ถึงวันที่ตั้งแต่วันนี้วันที่ ห้าสิงหาถึงสิบแปดสิงหาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ระวังเหยียบน้องข้างล่างนะลูก
อันนี้
เดินตอกแตกตอกแตก
ตักเต็กตักเต็กวันตักเต็ก
<laughs>
วันตักเต็ก
โดนลุมฉันโดนลุม
เออ
ฉันโดนลุม
วันตักเต็ก
เออ
วันตักเต็ก
ไม่สนใจไปแล้ว สนใจแล้ว
อืมเดินกันใหญ่เลยเดินเดินเล่นกันใหญ่ อ่ะเรามาปิดคลิปกันก่อนเลย อ่าตอนนี้มาขึ้นช้อนแล้วเพื่อน
ช้อนได้แล้ว ช้อนมาจากพื้นอ่ะ
ๆว้าย
เดี๋ยวเราไปแล้ว
เดินหนีอีกแล้ว โอเคเป็นไงมั่งมาเที่ยวกันที่นี่
ดี มากมาเที่ยวที่นี่ดี
แนะแนะนำเพื่อนๆมาไหมคะ
แนะนำมาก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 
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ครอบครัวเราก็ขอตัวไปเล่นกับนกก่อนดีกว่าเนาะ
น่ารักมากมากเลย ใช่ อุ้ยตัวนี้เขาใส่ให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมเลยคะ
subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งขาอ่อนแล้วก็อย่าลืม ติดตาม
ค่ะ
น้องยูกิฮานอยแล้วก็พี่เลิฟพี่โยด้วย
อ่าแล้วเรามีกิจกรรมอะไรดีๆเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แม่ฝนลาก่อนแล้วแม่ฝนกำลังเพลินเลยครับเพื่อนๆ
นี่นกตัวนี้เขาจะหลับแล้ว
บ๊ายบาย
เขาไป เขาหลับ
หนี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  นอนหลับกันหมดแล้ว นี่ลาไปก่อนโดยภาพนี้ดีกว่า หลับปุ๋ยเลย
ตัวตัวที่พี่หลับมันมากับหนูแล้ว
บ๊ายบาย
ตัวที่คนชอบหลับอยู่มาหาหนู